สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาปั่นข้าวคั่วนะคะ จ้าจ้าจ้า โอ้ย ปั่นข้าวคั่วค่ะเฮาปั่นเฮากันหยุดมั่งค่ะว่ามันรั่ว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 เอาเนาะค่ะเนาะปั่น นี่จังซี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งดูเป็นจังได คือบ่ อืม บ่ทันมุนปานใดเนาะค่ะเนาะ อืม บ่ทันมุนปานใดค่ะเอาเอาไหม อืม บ่ทันอันนั้นปานใดค่ะมาลองอีกจักสามสี่เทื่อ อืมอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงค่ะ โอเค เป็นยังไง ก็บ่ค่อยแหลกเนาะค่ะ บ่ค่อยแหลกปานใดนี่เนาะ อืมเอาอีกจักปีดสองปีดนี่ค่ะ บ่ค่อยแหลกปานใด อืม โอเคค่ะบัน อันนี้แหละ โอเคนะคะ นะคะนะคะเสร็จแล้วค่ะ ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงค่ะ อืม บ่แหลกปานใดดอกค่ะเอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว นี่ค่ะ นี่นะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ